ระวังรถระวังรถ
แล้วก็ของจริงก็อยู่ไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับป๊ะป๋าพาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปปั่นจักรยานที่หนองถิ่นนะฮะไปไปดูกัน
สวัสดีค่ะ จะไปไหนสิ ไปปั่นจักร
ไป ไปปั่นจักรยาน
ยาน
แต่ว่ายาง
ไปหนองชิง
ยางรถจักรยานที่เรามันอ่อนนะต้องเติมลมก่อน
ใช่
ตอนนี้กำลังเติมลมนะคะ
ไม่เข้า
ไหน
ต้องกดลงไปอีก
ขอหน่อยมันจะย้ำ
ย้ำ
แล้วว่าชอบ ป้ามันขอยืมปั่นอันนี้เล่นก่อน
ไปเลย
ไปเลย ว่าเอ๊ะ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 
ไปปั่นจักรยานกันนะฮะ
เปิดไปดูให้หน่อย ไม่ใช่ ตอนนี้เรามีปัญหานะคะ
น้อยเดี๋ยวจะทำให้เจ้า
ปัญหาคือเอาขาตั้งขึ้นไม่ได้
เจ้าทำเป็นป๋าเจ้าทำเป็น เจ้าทำเป็น
โอเคเรียบร้อย ไป
เจ้าทำขาตั้งขึ้นเป็น
ไปแล้วนะ มันจะมีสองเส้นทาง ไป
ถ้าอยากไปเส้นทางที่หนึ่ง
ปั่นจักรยาน
จะไปเส้นทางที่หนึ่งใช่ไหมป๋า ว่า อันที่หนึ่งอ่ะเราจะไปตรงนี้ใช่ไหม
ไหน
เนี่ยอันที่หนึ่งเราจะไปอันที่
เฮ้ยหมาหมาตัวเล็ก
หมาตัวเล็กมันจะเห่าใหญ่นะ
นี่เราจะไปเราจะไปทางไหนกัน
อย่างเงี้ยจะเคยขับแล้วก็วน ตะวันอย่ามาตัดหน้า
ทางนี้ก็จะมีงู เราไปทางที่ยกข้ามแล้วกัน ไป
ตะวันมาตัดหน้า
เดี๋ยวเรายกจักรยานข้ามกันนะฮะ เรียกทางที่ใกล้ที่สุดครับไปหนองถิ่น ไป
จะไม่รู้ร้อง
ใครก่อน
จับ
คันเล็กก่อนอ่ะถือ
ติดเลยป๋าติดเลยติดเลย
คันเล็กแล้วก็เป็นคันใหญ่
อ่าตอนนี้ป๋าข้ามมาได้แล้วฮะป้าป๋าข้ามมาได้แล้วเหลือเด็กสองคนนี้ฮะ
ที่กำลัง
ที่กำลังจะ
พบอุปสรรค
ตะวันไป
เราเราต้องเดินไปทางนู้นนะฮะ ต้องเดินไปทางนู้นเลย
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนที่
โอ้ยตะวัน
กินโต๊ะ
ไหนจิ้งจก ไปแล้ววิ่งไปแล้วอ่ะบ๊ายบายหน่อย
บาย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 ไม่ได้หนูกลัวตก
ไปไป
ไม่ตกไม่ตกเข็นมาเรื่อยๆ
ไป
หนูปวดหลังไปหมดตั้งแต่ตอนตะวันไปไวไว
เรื่อยๆ
ให้เจ้าติดอยู่ที่จิ้งจกนี่นะ
เอาละฮะ
ไม่ได้เลย
เราต้องหลบเสานะครับดูตะวันจะไปได้ไหมนี่
ไม่
ให้ป๋าต้องไปช่วยไหม
อ้าวปวดหลังอ่ะ
ปวดหลังก็พักก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปช่วยเด็กๆก่อน ไป เราพร้อมกันยัง
พร้อมแล้
พร้อมแล้วนะ
ว
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
แล้ว
โอ้ลมเย็นมากเลยครับทุกคน
โรงเรียนมาก
ลมเย็นมากเลยครับหนองถิ่นนะฮะ สวนสวนสาธารณะนะฮะที่หนองคาย
น้ำที่
เป็นสวนที่
ที่สองนะ
เอ่อสถานที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นเป็นจุดกลางของ
การจัดก่อนได้ไหม
ของผู้คนที่จะมาออกกำลังกายนะครับหรือว่ามา
สอนจัดก่อนได้ไหม
พบปะกันนะครับ
เพราะว่าในนี้มัน
จะเขี่ยผมออกจากตา
รอรอใช่ไหมได้ได้ได้จอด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 เอา อ่าทุกคนจอด
อะไร
จอดรอเจ้าก่อน
วัดมือ
พร้อมยัง ไป
วางใส่หน้าหนู มันมีไหมอะป๋า
ไหน ไม่มีไปเลย
แล้วไหนอะยุงกัดเลือด
ไม่มีครับไม่มีไปเลยเรา
เฮ้ย ไม่ต้องมาแนะนำเลย
อันนี้ อันนี้อันนี้เขาเขาทำใหม่ใช่ไหมนี่ นะ มีทางเดิน
ไม่ต้องมาแนะนำแนะนำเลย
ทางเดินรอบ รอบเขาเรียกรอบ เขาเรียกสระน้ำแล้ว
แนะนำอะไรเจ้าบอกว่าไม่ต้องมาแนะนำแนะนำ
เอาแล้วครับสองคนนี้เริ่มตีกันแล้วครับตะวันจันเจ้า
ไม่ตอนเนี้ยมันเริ่มทะเลาะกันแล้วนะ
เริ่มทะเลาะกันแล้วนะฮะ
ไม่ไม่ต้องคุย
เดี๋ยวจะชนกันนะขับรถดีๆด้วย
ไม่ต้องพูดตะวันนะครับเองซ้ายเองขวานั่นแหละ ถ้าเขาก็ไปตกน้ำแต่
ไม่เห็นตก
เอากี่รอบ
สองรอบสามรอบสิบรอบ
ทุกคนชิดชิดซ้ายชิดซ้ายด้วยรถมา
ชิดซ้ายมันก็มีน้ำอะ
อย่าชิดซ้ายเยอะดิ ระวังหินด้วย ระวังรถระวังรถ
ไม่ได้ไปปั่นจักรยานนานแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ทำงานก็ทำงานว้าว แบบนั้นเลยเหรอ
ไหน
มันคันหัว
ไปเราลุยต่อ
ไปลุย
อย่าเพิ่ง
ฮะ
ไม่เอาเลย
ไปลุยต่อ
ไปเลยนะ
เราขออยู่ตรงกลาง
อ่าโอเค
มาคุยเรื่องประเทศดีกว่า
ประเทศอีกแล้วเหรอ
ตั้งลุย อ้าไปแล้ว
ไปไปต่อ ทุกคนไปต่อ ไปแล้วครับเจ้าตามมาติดๆแล้ว จักรยานคันจิ๋วนะฮะ คันนี้จันจ้าชอบมาก จันจ้ามีจักรยานทั้งหมดกี่คันนะ มีคนเดียวขี่สามคันเลย แล้วพี่วันมีกี่คัน
หนึ่งคัน
วันชิดชิดซ้ายหน่อยลูก
หาจำเพลงนี้ได้ไหม
ไปเลยไปเลย
ปิดปิดปิดซ้ายปิดปิดปิดขวา
ชิดซ้ายหน่อยลูก
ขอคุยกับท่านผู้ชม
ระวังด้วย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไปเลย
ไปไปเลย
เร็ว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  เออ เออ เออ
ค่อยๆปั่นไประวังด้วย
ในคลิปนี้จะไม่มีความชอบ
แน่แน่แน่เอา อย่าอย่าชิดขวาจะลูกชิดซ้ายไว้
ใช่
ระวังรถรถใหญ่มาเดี๋ยวเร็ว ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เร็วที่สุด
มันมีน้ำข้างถนน
ระวังรถนะเจ้า นี่นี่ข้างหน้านี่
เออพอไปถึงทาง ทางตรงนั้นหลุดนะ
อ้าว รอบที่หนึ่งต่อไปรอบที่สอง โอเคไป
ไม่เรื่อง
ไปเร็ว
ไม่มาถูกด้วย
ไป
สี่พัน ไม่แต่คิดว่ามันเหมือน แมลงมันตัวนี้
หนูหนูอย่าขี่ อ่ะอ่ะรอรอก่อนนะฮะรอก่อน
ไม่มันอ้อ
แต่เจ้าขี่ไปข้างหน้าเลย ใช่ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องชนกันโอเค
โอเคได้
ได้นะ โอเค วันขี่ชิดซ้ายไปนะโอเคไหม ผู้นำเรา
เพื่อใครยิงปืนเลเซอร์
อะไร
เจ้าหมอน
หมอนเลย
นั่นไง
อ๋อหมอนหมอนไม่รู้ไป หมอนอะไรไม่รู้
หมอน ฮะ
หมอนแล้วตะวันก็มาแซงหน้าเจ้าอีกอะคะ
อ่ะมาเจ้ามาขึ้นมาก่อน
หมอน
กลับขึ้นมา
ไม่เจ้าอย่าด้านไฟให้ตาอยู่ด้านหลัง
ติงติงติง
เพราะว่าเจ้ากลัวหมา
ขับไปข้างหน้าดิ ไปเลย โอเค อะไร
สามีรอหนูอ่ะ
นี่ไงก็ฝัดจะช้ารอไง โอ้จันเจ้าดูนู่นดูรถ รถเนี่ยบนนั่งกี่คนเนี่ย โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้คุ้มเลย รถพ่วงข้าง ชิดซ้ายนะครับพี่วานชิดซ้ายนะครับระวังรถ
โอเค
จอดทำไม
จอดแล้วพวกเธอนั่นแหละ
ว้าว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 ป๋าเป็นคนหนึ่งที่สเก็ตก่อนอย่างหนูเลยอ่ะ ป๋าดูดิ มันเป็นคนขี่สเก็ตก่อน
อย่างเท่ ไปไหนต่อ
ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะจะไม่เอาขาขึ้นจะเอาขาลงตลอด
ขาลงนั่นแหละมันจะล้มอ่ะ แต่ว่า
อันนี้มันไม่เสียงดัง
ต้องขี่ห่างๆรถคนอื่นนะ
ก็หนึ่งรอบก่อน อย่าแย่งตรงนี้ มันจะ ก่อนนั่นก่อน ตรงนี้
นี่เล่นอันนี้
หัวอยาก
อ่ะครับ หนึ่ง
ตอนนี้เหมือนมันจะหลุดอ่ะ
นะ อ่ะวันถือว่า
มาเดินมาสิ
อ่ะหยิบไป
มาครับ ไม่ช่วยอ่ะ
นี่ไงก็ช่วยนี่ไง
ช่วยให้มันสูง
มันดูขาด้วยนะ
แต่มันก็ต้องอยู่ห่างจากไกลตากล้องเขาว่าขนาดยังอยู่ไกลเลยใช่ไหม
จับดีนะ
ตากล้องของจริงต้องอยู่ไกลๆถ้าเป็น แล้วไปออกกำลังกายแบบนั้นบ้างนะ
แบบไหน ก่อน เล่นให้ดู เล่นเป็นไหม เล่นเป็นไหมแบบนั้นไหม เดี๋ยวเล่นให้ดู
ก็คือเยอะอยู่เลย
ได้เวลาปัดกลับบ้านละ ไปปัดกลับบ้านกัน ออกทางนี้เจ้า
ทางนี้
ไปขี่นำก่อน
จ้าแดง
โอเคไป ชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้าย ไปทุกคนกลับทางเดิมนะ เพราะว่าทางนั้นมันมีงู
มีงาอู มีงาอู
ทางนั้นมันมีงูฮะ ไปปั่นกลับบ้านกันไป อ๋อดูไฟตอนกลางคืนสิ เขาเปิดไฟตอนกลางคืนด้วย นี่สะพานทำใหม่นะครับรอบหนอง รอบหนองทิน แต่ก่อนยังไม่มีฮะนี่ยังสร้างไม่เสร็จน่าจะประมาณ สร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมาก วิ่งตอนเย็นนี่แบบ บรรยากาศดีมากเย็นๆนะเจ้า
ไปตลาดกัน
อ่า
ไม่รู้เลยนะ
ทุกคนจอดตรงนี้นะ
ไม่รู้เลยตอนนี้
ทุกคนเอาจักรยานมาจอดนี่แล้วเดินข้ามนี่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็
กดไลค์ให้ช่อง
ข้ามมาได้แล้วครับ
ไปแล้วนะคะ
จันจ้าตะวัน
ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันว่าจะไปที่ไหนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
บาย